ดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ วันนี้ก็มาอู่ต่อเติมทรัพย์ครับ มาดูเจ้าคันนี้ ก็ ขึ้นหัวขึ้นท้ายเสร็จแล้วนะครับคันนี้ นี่ราคานี้เปิดไป ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมสอบถามแกแล้วผมลืม เดี๋ยวคลิปหน้าครับจะมาบอก ก็ตัวนี้ก็แหนบก็จะเสริมไปให้ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ฮะ ทำไม รั่วเลย อ๋อ ก็นี่นะครับนี่ ตัวนี้ แหนบก็จะเสริมให้ประมาณนี้นะครับรถของเราก็จะเสริมแหนบให้ทุกคันนะครับตัวนี้เป็นเกียร์โฟนะครับคันนี้ เกียร์โฟ ราคาน่าจะแสนต้นๆเพอๆไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมสอบถามเจ้าของอู่อีกทีนะครับวันนี้เกไม่อยู่ ผมเคยถามนะผมลืม นี่ครับ ช่วงหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่คันนี้เจ้าของแก นี่แกขี่รถมาเลือกคันซีเองเลยนะครับ คันซีเป็นคันซีดีแม็กนะครับเป็นแกเอาคันซีใหญ่นะครับ นี่ครับคันซีใหญ่ๆครับ คันซีก็ รับประกัน 100% ครับไม่มีผุมีร้าวแน่นอนนะครับนี่ คันซีจะออกใหม่ๆเลยนะครับนี่ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ผมพาดูรอบคันนะครับเข้าคันนี้ ท้ายก็จะออกประมาณนี้นะครับนี่คันนี้แกเอากระบะเอากระทะเอายางมาเองเลยนะครับนี่ บิดตูน นี่ครับแกก็จะใส่เครื่องตัวนี้นะครับนี่เครื่องแกก็เอามาด้วยครับพร้อมยาง นี่ คันนี้ก็สวยๆนะครับพร้อมบรรทุกเลย ทรงประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ เราก็จะทำให้ที่มองหลังให้ทุกคันเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ แหนบเราเสริมให้ทุกคันเลยนะครับพร้อมบรรทุกทุกคันเลย แล้วแต่ใครจะเลือกกระทะบรรทุกเพลาลอยครับก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไอราคาแบบไม่แพงนะครับแต่ว่าเป็นคันซีใหญ่ แกเอาเกียร์โฟนะครับถ้าเกียร์ธรรมดาก็จะอยู่ประมาณ 80,000 กว่าครับ เกียร์ธรรมดาคันซีเล็ก คันซีเล็กก็เป็นพวกของ L200 ครับ พวก Toyota ครับ ถ้าเป็นคันซีใหญ่ก็เป็นพวก Isuzu Vigo นะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะหายากหน่อยราคาก็อีกราคาหนึ่ง ส่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ส่วนใครถามมาว่าเกียร์2ลูกวางยังไงช่วงนี้ครับยังไม่มีออเดอร์สั่งนะครับอธิบายก็ไม่ถูกนะครับ รอให้มีคนสั่งครับนี่เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าการ ติดตั้งเกียร์2ลูกมันเป็นยังไงนะครับ แต่เกียร์2ลูกผมว่าใช้ดีกว่าเกียร์ 4เยอะครับ แถวบ้านผมก็ใช้เกียร์2ลูกกัน นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้านะครับ หลังจากเจ้าคันนี้ไปเราก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีออเดอร์เข้านะครับเนี่ยถ้าใครสนใจสั่งจองได้เลยนะครับเนี่ยอู่ต่อเติมทรัพย์ หรือว่าจะมาเอารถที่สั่งเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ไอ้รถที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยเราก็มีอยู่ประมาณ 2-3 คันนะครับอยู่ที่อู่ใหญ่ อันนี้เป็นอู่เล็กของอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับนี่ อู่เล็กครับ ส่วนอู่ใหญ่ครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวคันที่อยู่อู่ใหญ่คันที่ ทำไว้แล้วนะครับราคา 80,000 กว่าบาทว่ามีอะไรบ้าง บอกเลยว่าให้แบบจุกๆเลยนะครับนี่ 80,000 กว่า คันนี้ก็อยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับคันซีใหญ่ เกียร์2ลูกเผลอๆไม่ถึงนี่นะครับ เพราะว่ายางแกเอามาเองเนาะ ยางกระทะแกเอามาเอง นี่ครับระบบไม่ต้องห่วงนะครับ มาตรฐานแน่นหนา นี่ บึกบึนแน่นอนครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ ใครต้องการอีแตนไว้ใช้งานนะครับนี่ไว้ขนข้าวขนอ้อยขนมันครับนี่ได้ทุกอย่างครับพืชผลทางการเกษตร นี่แล้วแต่จะเอากระบะข้างไม่เอาครับให้ขึ้นแต่หัวให้พร้อมคันซี ช่วงล่างครับส่วนท้ายเอาไปทำเองเราก็รับนะครับ โทรมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับนี่ อยากได้แบบไหนอยากได้ประมาณไหนนะครับจัดให้หมดเลย เราไม่เกี่ยงว่าต้องขึ้นเต็มลำนะครับ อยากได้แต่ช่วงไหนประมาณไหนบอกครับ จัดให้ได้ครับนี่ คันนี้ก็น่าจะเป็นพวงมาลัย power นี่ครับเบาๆสบายๆครับทุกวันนี้อีแตนนะครับพวงมาลัย power หมุนง่ายๆครับนี่ จะเอาแบบสตาร์ทกุญแจเรายังทำได้นะครับนี่สตาร์ทกุญแจ รายละเอียดก็คุยกับเจ้าของอู่อีกทีหนึ่งครับนี่ส่วนเรื่องราคาครับออปชั่นแต่ละออปชั่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับนี่ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ หลังจากคันนี้เราก็ ยังไม่มี นี่ครับ ไอตัวเราก็เอามาไล่ใหม่หมดนะครับเห็นแต่ว่าเป็นของเก่าแต่ว่าเราเอามาไล่ กลัวมันอุดตัน ครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับนี่ ถ้าใครสนใจคันต่อไปหลังจากคันนี้นะครับติดต่อสอบถามได้เลย นี่ อยากได้เสียงประมาณไหนเสียงดุเสียง โหดนี่เราจัดให้ได้หมดนะครับเสียงเบา แล้วแต่เจ้าของรถนะครับนี่ชอบประมาณไหนเสียง ส่งครับก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สีก็เลือกเองเลยนะครับนี่สี ส่วนลายอยากได้ลายประมาณไหนก็คุยรายละเอียดกันได้ครับนี่ ก่อนขึ้น อยากได้โทนสีอะไรลายแบบไหน ประมาณไหนนะครับ ให้เจ้าของเลือกเองเลย ครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ